วันนี้นะครับพามาเยี่ยมชมโครงการ iBreeze View นะครับซึ่งพี่ชูชาตินะครับดูแลโครงการ iBreeze View อยู่นะครับอยู่ที่หัวหินนะฮะพี่ชูชาติเนี่ยหลังจากที่เงียบๆขายไม่ได้มา 2 ปี ก็เลยมาเรียนสอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่ากับผมนะฮะแล้วก็หลังจากที่เรียนไปเนี่ยเรามาเยี่ยมชมพี่ชูชาติว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ iBreeze View อยู่หัวหินนะฮะอยู่ตรงเส้นบายพาสนะครับบรรยากาศสวยวิวลมเย็นสบายนะครับเดี๋ยวเราจะไปข้างในกันไปเจอพี่ชูชาตินะครับว่าหลังจากที่เรียนเสร็จแล้วเนี่ยได้ข่าวมาว่ามีความเปลี่ยนแปลงขายดีขึ้นยังไงอะไรเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ชูชาติกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชาติ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับ
วันนี้นะครับมาเยี่ยมพี่ชูชาตินะครับ อยู่ที่โครงการ iBreeze View หัวหินนะครับ มาเรียนพูลวิลล่ารุ่นที่ 5 นะครับหลังจากเรียนแล้วประมาณสัก
ครับ
2 เดือนกว่า ก็เลยมาเยี่ยมชมเพื่อดูเห็นว่าพี่ชาติมีความเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
นะฮะคือก่อนที่จะมาเรียนค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ายังขายไม่ได้นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
พอมาเรียนแล้วก็เอากลับไปทำแล้วเปลี่ยนแบบ 3D ใหม่นะฮะ
ครับ
มียอดจองมียอดขายและแบบบ้านเดิมที่ทำอยู่ก็ขายดีขึ้นนะฮะเดี๋ยวอยากให้พี่ชาติเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ที่ไปอบรมผมอยู่ในรุ่นที่5ก็กลับมาว่ามานั่งดูว่าของเรามีของอะไรบ้างซึ่งเดิมแล้วเนี่ยเราก่อสร้างมาเนี่ยประมาณที่เจออาจารย์ครั้งแรกครับว่ามาเจอก็ประมาณ2
อืม ฮะ
ปีขายไม่ได้เลยขายไม่ได้เลยพอหลังจากที่ไปอบรมก็มาเปลี่ยนวิธีคิด
อืม ครับ ฮะ
ทำ 3D
ครับ
ทำ 3D ใหม่แล้วก็เอาแบบให้สวยขึ้นอย่างที่อาจารย์สอน
อืม ฮะ
ได้ผลครับได้ผลก็คือในการยิง ad Facebook
ซึ่งเมื่อก่อนใช้
ครับ
ad Facebook ไหมครับ
น้อยมากครับครับใช่ครับผมไม่รู้ครับ
น้อยมากไม่รู้ใช่ไหมฮะ หลังๆเห็นว่ามาเริ่มทำคอนเทนต์มากขึ้นอย่างเช่น
ครับ
หลังๆก็เริ่มมีพาชมโครงการมี เหมือนกับมีไลฟ์ด้วยนะฮะหลังจากที่ได้ไอเดียจากตรงนั้นมาก็กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับ ครับใช่ครับก็มาเปลี่ยนแปลงก็ตอนนี้ก็จะมีรายการที่โครงการเนี่ยครับ
โอ้มีรายการด้วย
ที่ต้อง ครับที่ไลฟ์สด
ครับ
อย่างเสาร์อาทิตย์ก็จะมีไลฟ์สดว่าเรื่องให้ความรู้ว่าปัญหาของบ้านมีอะไรบ้าง แล้วก็วันอังคารเนี่ยก็คือก็จะไลฟ์สดอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะให้ดูว่าความคืบหน้าของ
อืม
iBreeze View เนี่ย มีอะไรบ้างส่วนอีกรายการหนึ่งน้องๆเขาทำกัน
อืม
ก็คือถ่ายเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ลงครับว่าเป็นความคืบหน้าเป็นบรรยากาศรอบโครงการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ แล้วตอนนี้มียอดขายมียอดจองเพิ่มขึ้นกี่หลังแล้วครับหลังจากที่ไปเรียนมา
<laughs> ครับ ครับ ตอนนี้เบ็ดเสร็จแล้วเรามียอด ของเดิมเนี่ยเราขายไปแล้วสองหลัง หลังจากที่ขายไม่ได้เลยนะครับสองหลังซึ่งลูกค้าหลังแรกเนี่ยจะเข้าอยู่วันมะรืนนี้ครับวันที่5 ครับ
สุดยอด
ครับแล้วก็อีกหลังหนึ่งน่าจะเข้าอยู่ประมาณเมษายนปลายเมษาครับ
ก็เดือนหน้าตอนที่หลังจากไปเรียนมาก็มีการขยับมากขึ้นก็ขายได้ไปสองหลังแล้ว
ใช่ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับแล้วก็แบบใหม่ที่ขายจากกระดาษ 3D เป็นไงบ้างครับพี่
ขายไปได้สองหลัง
ขายไปสองหลัง
ครับก็มีเป็นเราก็มาทำแบบใหม่
ครับ
ก็เป็น Luxury Standard ครับก็เริ่ม
ครับ
5.9 ตอนนี้ตอกเข็มไปแล้วหนึ่งหลัง
ขายแล้วขายได้ด้วยขายแล้ว
ครับขายแล้ว
ขายจากกระดาษ
ขายจากกระดาษ
สุดยอดสุดยอด
ครับเป็นชาวต่างชาติ
ซื้อเงินสดทั้งสองหลังเลยเหรอครับสุดยอดนะฮะ
ครับใช่ครับ
อันนี้นะครับพามาชมโครงการนะครับ
ครับ
ที่นี่วิวสวยนะฮะอยู่ชานเมืองหัวหินไปทาง ซอย112นะครับบรรยากาศโปร่งโล่งสบายนะฮะห่างจากบายพาสนิดเดียวเองแล้วก็กำลังเข้าสู่ตัวเมืองหัวหินถนนใหม่4เลนนะครับสวยๆนะฮะ
ครับ
ถนนค่อนข้างกว้างนะครับ ที่นี่จุดขายเนี่ยจะบอกว่า เป็นหัวหิน โซนใหม่ที่น่าอยู่มากๆนะครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านนะครับส่วนใหญ่เป็นบ้านพักอยู่อาศัยจริงๆนะพี่เนาะ
ใช่ครับเป็นบ้านพัก
เป็นบ้านพักอยู่อาศัยจริงๆนะครับ
อาศัยครับครับ
วิวดีนะครับที่นี่โปร่งลมเย็นสบายมากนะครับสมชื่อแล้วที่ iBreeze iBreeze แปลว่าสายลมนะครับ อันนี้ดีไซน์เดิมที่ทำจะเป็นแนวนี้นะครับ จะเป็นดีไซน์แบบนี้ ที่นี่ จุดเด่นอยู่ที่งาน interior ค่อนข้างที่จะเนี้ยบแล้วก็ละเอียดเพราะว่า เจ้าของโครงการทำ interior เองนะฮะเป็นโรงงาน interior นะครับทำตกแต่งภายในเพราะฉะนั้นก็จะงาน interior ก็จะค่อนข้างละเอียดนะครับ บ้านสมัยนี้ต้องมีสระว่ายน้ำนะครับเป็นอีกหนึ่ง decoration ของบ้านเพื่อให้บ้านดูมีมูลค่ามากขึ้นแล้วก็สวยขึ้นที่สำคัญคือขายง่ายมากขึ้นนะฮะ วันนี้ก็จะพามาชมงาน interior แบบนี้แถมให้ลูกค้าเลยไหมครับดีไซน์นี้โอ้โห
ใช่ครับ อันนี้คือให้ลูกค้าเลยครับ
ที่นี่นะครับจะเน้นเรื่องงาน interior ค่อนข้างสวยนะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือให้ลูกค้าไปเลยเฟอร์นิเจอร์ก็ที่ทำเอง
ใช่ครับอันนี้ทำเองครับครับทำเอง
นะฮะค่อนข้างที่จะลงตัวอันนี้คือประมาณบ้านแบบท้ายเดิมที่ขายอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่ประมาณ5หลัง
อันนี้เป็นห้องนอนเล็ก
ผ้าม่านโปร่งสูงนะฮะ
ครับ
ทำให้ห้องดู กว้างดูยาวขึ้นนะฮะ โหทำหัวเตียงสวยเชียว อันนี้คือห้องนอนใหญ่นะครับ บ้านที่นี่เนี่ยจะมีบิวให้แบบนี้เลย สวยนะฮะเป็นงานบิวนะครับสังเกตนะครับว่าสีที่ใช้เนี่ยจะ match กันทั้งห้องเลยตัวนี้ใช้ธีมสีเทาเห็นไหมฮะผ้าม่านก็เป็นธีมสีเทา เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือก match เป็นอะไรที่สำคัญทำให้บ้านเนี่ยเราสามารถคุมธีมไปในโทนเดียวกันนะฮะมันก็จะดูดียิ่งขึ้นนะครับ จริงๆการขายบ้านเนี่ยถ้าแต่งให้หมดเลยเนี่ยทำให้ลูกค้าได้สบายใจเรื่องงานตกแต่งนะฮะเขาซื้อส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเขาเห็นงานตกแต่งเราสวยเนี่ยเขาซื้อที่งานตกแต่งเนี่ยเราก็จะมีโอกาสขายได้มากขึ้นนะฮะเพราะว่างานตกแต่งของเราเนี่ยผ่านการออกแบบมาแล้วจากสถาปนิกเนี่ยเราก็จะทำออกได้สวยกว่าที่เขาซื้อไปแต่งเองนะฮะ
หลังเนี้ยครับ
หลังนี้นะครับที่ขาย 3D ตัวใหม่ไปยังไม่มีบ้านตัวอย่างแล้วขายจากกระดาษลูกค้าเชื่อมั่นถึงขนาดซื้อเงินสดเลยนะครับ
ครับ แล้วก็มีหลังเนี้ยครับที่เรากำลังทำพื้นที่อยู่ ที่ว่า sign contract ไปแล้วเขาจองไปแล้ว ที่ขอพื้นที่เพิ่มอีก
อ๋อ
50 วา
หลังนี้ขาย8 ล้าน
ใช่ครับ
ขาย8 ล้านนะฮะ
ครับ
เป็นเงินสดเหมือนกันนะฮะ
เป็นเงินสดครับ
แค่ปรับพื้นที่ปรับแบบนิดหน่อยลูกค้าก็ซื้อแล้ว
ครับผม
ก็ถือว่าพี่ชาติประสบความสำเร็จ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับจากการไปเรียนมาแล้วก็เอามา
ครับ ครับ
เปลี่ยนแปลงตัวเองจนมีผลลัพธ์นะครับก็ถือว่าหนึ่งคลิกที่ได้เรียนรู้มาแล้วเอามาพัฒนาเนี่ยนะครับมียอดขายมันขึ้นดีใจด้วยมากๆนะครับที่
ครับผม
สิ่งที่ผมให้ไอเดียไปแล้วก็
ครับ
เอามาสร้างต่อธุรกิจให้เดินไปได้นะรู้สึกดีใจจริงๆนะครับที่มาเยี่ยมพี่ชาติวันนี้รู้สึกได้ฟัง
ครับ
การเปลี่ยนแปลงแล้วรู้สึกภูมิใจนะครับที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้พี่ชาติได้
ครับ
มียอดขายดีขึ้นแล้วก็โครงการกำลังเริ่มสร้างอีกอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผมก็วันนี้เลยมาเยี่ยมนะฮะส่วนใหญ่ก็พยายามจะไปเยี่ยมท่านอื่นๆที่ได้ข่าวว่าใครที่ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ฮะ
ครับขอบคุณอาจารย์มากครับครับผมครับ
ครับผมยินดีกับพี่ชาติครับ
ครับ
หลังจากที่ได้มาเยี่ยมที่ iBreeze View หัวหินนะครับสองอย่างที่ทำให้พี่ชาติเนี่ย ประสบความสำเร็จนะครับหลังจากที่เงียบมา2 ปีกว่าอันที่หนึ่งก็คือ ใช้สื่อการตลาดออนไลน์มาปรับลุคของโครงการให้ มีความเคลื่อนไหวมากขึ้นคือ ตอนนี้ที่โครงการ iBreeze View เนี่ยเริ่มมีทำคอนเทนต์ต่างๆมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น เขียนคอนเทนต์ได้ดีขึ้น ทำไลฟ์มากขึ้น แล้วก็ทำวิดีโอได้สวยขึ้น แล้วก็เริ่มซื้อ ad โฆษณากับ Facebook นะครับทำให้ลูกค้าเห็นเรามากขึ้น การที่ลูกค้าเห็นเรามากขึ้นเนี่ยโอกาสในการขายก็มากขึ้นอยู่แล้วนะครับ ส่วนอันที่2เนี่ยพี่ชาติเนี่ยได้ปรับแบบบ้านให้สวยขึ้นนะครับ แน่นอนว่าแบบบ้านที่สวยเนี่ยจะเรียกลูกค้า จะเป็นที่สนใจของลูกค้าจะเป็นที่ต้องการของลูกค้ามากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมี 2 เทคนิคนี้นะครับ 1. ทำบ้านให้สวย 2. ใช้การตลาดออนไลน์ให้คนเห็นเราเยอะขึ้น 2 เทคนิคนี้นะครับเราขายบ้านที่ไหนก็ขายดี ก็ขายได้ชนะเศรษฐกิจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะเรียนรู้เรื่องการทำบ้านขายสไตล์พูลวิลล่าแล้วก็อยากจะให้ธุรกิจของตัวเองประสบความสำเร็จเหมือนพี่ชาติเนี่ยนะครับ มาเรียนได้นะครับที่สอนสร้างบ้านขายสไตล์พูลวิลล่านะครับทุกๆเดือนมีสอนนะฮะแล้วก็ใครที่อยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสร้างบ้านตัวเองให้ขายดีให้ขายปังเนี่ยก็มาเรียนได้นะครับผมสอนเองนะครับเกี่ยวกับการทำธุรกิจการสร้างคอนเทนต์ยังไงให้บ้านขายปังๆนะครับ ก็วันนี้ก็มาเล่าเรื่อง iBreeze ให้ฟังเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ